170 171 172 2565 ปล่อยแม่มดคนนั้นซะเล่ม 6 7 8 แรงเอ บวกเดือนแห่งปีศาจเริ่มต้นขึ้นมาเร็วกว่ากำหนดทางศาสนาจักรเปลี่ยนพระสันตะปาปาองค์ใหม่ ในเวลาเดียวกันความลับของสงครามระหว่างมนุษย์และปีศาจเมื่อ 400 ปีก่อนได้เปิดเผยขึ้นทั้งจุดประสงค์ที่แท้จริงในการโจมตีทั้งสี่อาณาจักรของศาสนาจักรและสงครามช่วงชิงเกรย์คาสเซิลระหว่างโรแลนด์กับทอฟิกได้ก้าวมาถึงบทสรุปแล้ว เนื้อเรื่องในช่วงนี้มีความสนุกตื่นเต้น ทั้งที่คาดถึงและคาดไม่ถึงในเวลาเดียวกัน ตัวละครต่างๆมีการพัฒนาขึ้นตลอดทั้งความรักของพระเอกนางเอกมีการเล่าเรื่องสับตัวละครต่างๆที่มีบทบาทสำคัญในแต่ละช่วง ยิ่งเพิ่มความสนใจ เนื้อเรื่องยิ่งเพิ่มความเข้มข้น ตลอดจนรายละเอียดที่คนเขียนใส่มา ยิ่งชวนติดตามจึงทำให้เราอ่านสนุกจนวางไม่ลงเลยครับ เรียกได้ว่า อ่านจบเล่มต่อเล่ม เลยทีเดียวพออ่านจบก็อยากอ่านเล่มต่อไปทันที จนแทบจะรอไม่ไหวแล้วล่ะ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป เดือนแห่งปีศาจ ช่วงเวลาที่หิมะตกมาเร็วกว่าที่คิดจึงทำให้ทิวลี่ องค์หญิงลำดับ 5 ตัดสินใจเดินทางมาพบกับโรแลนด์ พระเอกชาวจีนที่คืนชีพมาในร่างองค์ชายอันดับ 4 ที่ตาย ที่เมืองชายแดนทันทีและเมื่อทราบว่าพวกของโรแลนด์จะบุกไปช่วยยังแม่มดที่ติดอยู่ในโลงน้ำแข็ง เธอจึงนำพาคนติดตามไปด้วยไลนิ่ง แม่มดที่บินได้ ได้นำทุกคนไปถึงยังหอคอยกลับพบว่า หอคอยมันได้หายไปแล้ว แต่กลับมีหลุมปรากฏอยู่แทนซิเวีย แม่มดที่มีความสามารถมองเห็นความจริง จึงได้ใช้พลังมองลงไปในหลุมทำให้ทราบว่า มีหนอนขนาดยักษ์กำลังมุดอยู่ใต้ดิน แล้วภายในตัวมันมีหอคอยที่โดนกลืนเข้าไป ทุกคนจึงรีบลงไปในหลุมเพื่อตามหนอนยักษ์ไปทันที อันนา นางเอกแม่มดผู้ควบคุมไฟ จึงได้ใช้ไฟสีดำสังหารหนอนยักษ์และตัดยังโลงน้ำแข็งช่วยยังแม่มดที่อยู่ภายในกลับมายังเมืองชายแดนทันที เมื่อแม่มดที่อยู่ในโลงน้ำแข็งหรืออากาธาฟื้นขึ้นมา จึงทำให้ทุกคนทราบถึงเมื่อ 400 ปีก่อน โดยมีแม่มดในสมาพันธ์เป็นผู้พิทักษ์และผู้ปกครองเมืองศักดิ์สิทธิ์ โดยมีมนุษย์เป็นข้ารับใช้แต่ในสงครามรุ่งอรุณเมื่อ 400 ปีก่อนฝ่ายของมนุษย์ได้พ่ายแพ้ให้กับฝ่ายปีศาจ จึงได้ถอยหนีข้ามมายังดินแดนนรกร้างทางฝั่งตะวันออกซึ่งก็คือแผ่นดินที่มนุษย์ทุกคนอาศัยอยู่ในยามนี้อีกทั้งยังทราบว่ามีแม่มดกลุ่มหนึ่งได้หลบหนีออกไปพร้อมทั้งวิธีการสร้างนักรบที่เก่งกาจ โดยใช้เลือดของแม่มดสร้างขึ้นซึ่งในตอนแรกอากาธาก็ไม่สามารถยอมรับได้ถึงโลกในยุคนี้ที่มนุษย์เป็นผู้ปกครองส่วนแม่มดโดนตามล่าก่อนที่จะเห็นถึงเมืองชายแดนและอาวุธที่โรแลนด์สร้างขึ้นมา จึงตกลงใจที่จะเข้าร่วมสโมสรแม่มดของโรแลนด์เพื่อที่จะต่อสู้กับสงครามครั้งต่อไปกับพวกปีศาจด้วยความสามารถในการควบคุมอุณหภูมิของอากาธาจึงมีส่วนทำให้สามารถสร้างไนโตรกลีเซอรีนได้ ทำให้สามารถผลิตยังกระสุนปืนได้สมบูรณ์ขึ้นจนสามารถพัฒนาปืนลูกโม่ปืนไรเฟิลและปืนกลในเวลาต่อมาทางด้านศาสนาจักรพระสันตะปาปาได้สิ้นพระชนม์ลง ทำให้เนมได้ขึ้นเป็นพระสันตะปาปาองค์ใหม่และได้ทราบถึงความลับของศาสนาจักรที่แท้จริงแล้วก่อตั้งด้วยแม่มดของสมาพันธ์แม่มดที่หนีรอดมาจากสงครามแห่งรุ่งอรุณครั้งที่สอง แต่ต่อมาในภายหลังกับค่อยๆโดนคนธรรมดายึดอำนาจแล้วกลายเป็นพระสันตะปาปาแทนแต่บนท้องฟ้ากับปรากฏพระจันทร์แดงขึ้นมาจึงทำให้ทราบว่าสงครามครั้งต่อไปจะเหลือเวลาอีกเพียงแค่5 ปีเท่านั้น จึงทำให้โรแลนด์ต้องรีบเร่งพัฒนาเมืองชายแดนและรวบรวมอาณาจักรเกรคาสเซิลในขณะที่ทอฟิกองค์ชายรองที่ตั้งตัวเป็นกษัตริย์ของเกรคาสเซิลก็มักจะส่งคนมาลอบสังหารโรแลนด์อยู่บ่อยๆก่อนที่จะโดนกองตำรวจที่ก่อตั้งขึ้นมาของเมืองชายแดนจับได้ทุกครั้งในขณะที่พลังของลีฟแม่มดที่ควบคุมพืชก็ประสานเข้าเป็นหนึ่งเดียวกับป่าทำให้ป่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของเธอ จึงมีส่วนช่วยในการตรวจตราดูพวกสัตว์อสูรที่ลอบเข้ามาในป่าภายใต้การตรวจจับของลีฟทำให้ทราบว่ามีพวกปีศาจสองตัวบุกเข้ามาในป่าไลนิ่งกับเมซี่แม่มดที่แปลงร่างเป็นนกได้ที่สำรวจป่าจึงตัดสินใจจะเข้าไปจัดการกับปีศาจทั้งสองตัวและด้วยความร่วมมือกันของทั้งสามจึงทำให้สามารถจัดการกับปีศาจสองตัวนั้นได้ก่อนที่จะนำศพกลับไปอากาธาที่ทราบจึงบอกว่าพวกปีศาจน่าจะมาตั้งกองทัพอยู่ที่ชายป่าเพื่อเตรียมการสำรวจพื้นที่ก่อนจะโจมตี โรแลนด์จึงให้ไลท์นิ่งกับเมซี่ออกไปสำรวจดูก่อนจะพบสถานที่ที่น่าจะเป็นที่ตั้งของกองทัพปีศาจแต่พวกมันได้ถอยไปแล้วพร้อมกับปรากฏหลุมขนาดใหญ่ขึ้นจึงเดาว่าพวกมันน่าจะใช้หนอนยักษ์ขุดดำดินเพื่อเคลื่อนที่ไป ลูน่า แม่มดที่มีคลื่นแม่เหล็กกลุ้มใจที่ไม่สามารถมีผลงานได้จึงไปปรึกษากับโรแลนด์ โรแลนด์จึงเอาหลอดไฟให้กับลูน่าไปฝึกจนเธอสามารถที่จะทำให้หลอดไฟสว่างขึ้นได้ แต่ด้วยพลังเวทที่ไม่พอของเธอ จึงทำให้ขดลวดแม่เหล็กที่เก็บสะสมพลังไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่อยู่ได้เพียงแค่ครึ่งวัน โรแลนด์จึงได้ไปถามกับทิวลี่ว่ามีแม่มดที่สามารถถ่ายโอนพลังได้หรือเปล่า ทิวลี่ได้ปฏิเสธว่าแม่มดในสังกัดของเธอไม่มี แต่เธอรู้จักแม่มดที่มีพลังเช่นนี้คือสเปียร์ที่เป็นมาเชอร์เนสที่ปกครองสันเขาฟอลเลนดรากอน โรแลนด์จึงให้ไนติงเกลแม่มดที่หายตัวเข้าไปตามมิติไปติดต่อขอความร่วมมือทันทีไนติงเกลไลนิ่งและเมซี่ทั้งสาม คนจึงออกเดินทางไปทันทีเมื่อไนติงเกลเดินทางไปถึงได้แอบลอบเข้าไปพบสเปียร์ตามลำพัง ในตอนแรกสเปียร์ได้ปฏิเสธแต่ในระหว่างที่กำลังพูดคุยกันอยู่อยู่ห้องทำงานของเธอกลับโดนบุกโดยน้องชายที่ร่วมมือกับศาสนจักรเพื่อมาจับตัวเธอโดยอ้างว่าเธอเป็นแม่มด แล้วจะให้น้องชายขึ้นเป็นผู้ปกครองสันเขาฟอลเลนดรากอนแทนแต่เมื่อทราบว่าสเปียร์เป็นแม่มดจริงๆจึงคิดจะจับตัวเธอส่งกลับไปยังนครศักดิ์สิทธิ์แทนการเผาทั้งเป็นไนติงเกลที่ทราบจึงเข้าไปช่วยเหลือสเปียร์ แต่กลับพบทูตศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้บริสุทธิ์แม่มดที่รับใช้ศาสนจักรเข้าโจมตีใส่ไนติงเกลที่ซ่อนตัวอยู่ในหมอกจนได้รับบาดเจ็บเพราะอีกฝ่ายที่ตาบอดสามารถสัมผัสถึงการคงอยู่ของเธอได้ ถึงไนติงเกลจะใช้ปืนยิงไปอีกฝ่ายก็สามารถใช้แส้เงินปัดป้องได้หมดสิ้นทำให้ไนติงเกลที่ไม่มีเวลาเติมกระสุนได้แต่ทะลุผ่านกำแพงหนีลงไปชั้นใต้ดินเพื่อช่วยตัวสเปียร์พาหลบหนีไปก่อน เมื่อช่วยสเปียร์ได้สำเร็จแล้วจึงให้เมซี่พากลับไปยังเมืองชายแดนส่วนตัวไนติงเกลจึงคิดที่จะอยู่รอเพื่อสังหารทูตศักดิ์สิทธิ์เมื่อเมซี่กลับมาอีกรอบยังพาแอชเชสแม่มดอมนุษย์ที่มีพลังมหาศาลกับแอนเดรีย แม่มดที่มีพลังในการเล็งเป้ามาด้วยก่อนที่ทั้งหมดจะรวมมือกันจัดการกับทูตศักดิ์สิทธิ์และคนของศาสนาจักรที่กำลังมุ่งหน้าไปยังเมืองต่อไปได้ที่ศาสนาจักรเมนที่ขึ้นเป็นพระสันตะปาปาไม่มั่นใจว่าจะสามารถต่อสู้กับปีศาจได้จึงคิดที่จะเตรียมทางหนี โดยกระมุ่งหน้าออกทะเลแทนทำให้ซีโร่แม่มดที่มีความสามารถกลืนกินวิญญาณผู้คนกับอิซาเบลล่าแม่มดที่ควบคุมคลื่น ที่เป็นผู้บริสุทธิ์หลอกเมนเข้ามาในห้องลับของศาสนจักรแล้วทำให้เมนเข้าสู่การต่อสู้ในสมรภูมิแห่งจิตวิญญาณจนซีโร่กลายเป็นผู้ชนะและสวมรอยกลายเป็นพระสันตะปาปาแทน เธอให้อิซาเบลล่าถ่ายทอดคำสั่งจากที่จะบุกโจมตียังอาณาจักรดอนเปลี่ยนเป็นเกรย์คาสเซิลแทนเพราะจากความทรงจำของกาเซียองค์หญิงลำดับ3ที่พ่ายแพ้ให้กับเธอทำให้ซีโร่ทราบถึงความเปลี่ยนแปลงของโรแลนด์ และต้องการช่วงชิงทุกอย่างที่โรแลนด์รู้มาเป็นของตน เมื่อได้สเปียร์มาถ่ายทอดพลังของอันนาไปให้กับลูน่าได้จึงทำให้สามารถสร้างแบตเตอรี่ที่มีอายุการใช้งานราว 5 วัน จึงทำให้โรแลนด์สร้างหลอดไฟและไฟฟ้ามอบแสงสว่างในยามค่ำคืนให้กับทุกคนได้สำเร็จ ในเวลาเดียวกันทอฟิกได้ยุให้ขุนนางสี่ตระกูลใหญ่ในเมืองป้อมปราการไรอันก่อกบฏขึ้น จึงทำให้โรแลนด์ต้องยกกองทัพไปปราบ และเขาจึงได้ตัดสินใจจะรวบเมืองชายแดนและเมืองป้อมปราการให้เป็นหนึ่งเดียวกัน โดยจะมีการตัดถนนเชื่อมระหว่างสองเมืองขึ้นและให้พื้นที่ว่างระหว่างเมืองทั้งสองสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาโดยชื่อว่า เนเวอร์วินเตอร์ โรแลนด์เริ่มให้มีการแจกจ่ายอาหารในเมืองป้อมปราการในช่วงเดือนแห่งปีศาจเพื่อทำลายกลุ่มอันธพาลทั้งหลายให้หมดสิ้นไปและเป็นการผลักดันนโยบายใหม่ของเขา ที่จะยึดอำนาจการปกครองคืนจากขุนนางตระกูลต่างๆมารวมไว้ที่เขาเพียงคนเดียวแต่ยังคงทรัพย์สินของขุนนางไว้เช่นเดิมซึ่งในตอนแรกจะมีการต่อต้านแต่สุดท้ายกลุ่มอันธพาลก็โดนจับตัวมาลงโทษกันหมด ก่อนที่จะเดินทางกลับเมืองชายแดนที่เมืองชายแดนได้มีการพบเจอแอ็กเซียที่ลืมตาตื่นกลายเป็นแม่มดมีพลังพิเศษในการย้อนดูเวลาในอดีตในตอนแรกเวนดี้แม่มดที่ใช้ลม ที่ได้รับตำแหน่งหัวหน้าของสโมสรแม่มดคิดจะรับตัวเธอไว้แต่บุ๊กแม่มดที่จดจำสิ่งต่างๆแล้วบันทึกเป็นหนังสือห้ามไว้เพราะกลัวเป็นสายลับมาลอบสังหารโรแลนด์จนกระทั่งเมื่อไนติงเกลกลับมาพร้อมโรแลนด์ ด้วยพลังของเธอสามารถจับโกหกได้จึงทราบว่าแอ็กเซียไม่ใช่สายลับจึงรับเธอไว้ในสโมสรแม่มดและด้วยความสามารถของแอ็กเซียจึงทำให้เธอกลายเป็นผู้ช่วยของไนติงเกลที่เป็นหัวหน้าสายสืบด้วย ในขณะที่เวนดี้คิดจะให้บุ๊กเป็นหัวหน้าแทนตนที่ไม่รอบคอบเพราะมักเห็นใจแม่มดด้วยกันแต่บุ๊กปฏิเสธเพราะเธอมีงานเอกสารมากมายที่ต้องจัดการ และเวนดี้ก็ให้การดูแลทุกคนและได้รับความน่าเชื่อถือจากทุกคนมากกว่าซึ่งโรแลนด์ก็เห็นด้วยกับความคิดนี้จึงทำให้เวนดี้มั่นใจในตนเองมากขึ้นไนติงเกลยังยุให้โรแลนด์รีบรีบมีอะไรกับอันนาเสียที เพราะอันนารอคอยเขามานานแล้วจนสุดท้ายโรแลนด์ก็ได้มีอะไรกับอันนา แม้ไนติงเกลจะเศร้าเสียใจแต่พอผ่านไป2 วันเธอที่ได้รับการปลอบใจจากเวนดี้ก็กลับมาทำตัวเช่นเดิม เป็นองครักษ์ของเขาต่อไป จนกระทั่งเดือนแห่งปีศาจจบสิ้นลง ทิวลี่จึงได้เดินทางกลับไปยังเกาะสลีปปิ้งของเธอ แม้เธอจะเดาได้แล้วว่า โรแลนด์ไม่น่าจะใช่พี่ชายคนที่สี่ของเธอ แต่ก็ไม่ได้เปิดโปงออกมายังคงรักษาความสัมพันธ์และความร่วมมือไว้เช่นเดิม โรแลนด์จึงได้มอบปืนลูกโม่ให้กับทุกคน เครื่องจักรไอน้ำ2 เครื่องและหนังสือแบบเรียน เพื่อพัฒนาความสามารถของพวกแม่มดไปให้ แต่เมื่อทิลิกลับไปถึงได้พบกับทันเดอร์ พ่อไลนิ่ง ที่ได้สำรวจพบท้องทะเลที่มีน้ำขึ้นน้ำลงแตกต่างกันมาก จึงอยากให้ทิวลี่ช่วยซื้อเรือไอน้ำจากโรแลนด์ให้ เพราะไม่อยากให้ไลนิ่งทราบซึ่งทิวลี่ก็ตกลง แต่อยู่ที่เมืองป้อมปราการกับมีคนที่มาทำงานที่ว่าการเขตโดนฆ่าหลายคน โรแลนด์ที่ต้องการไปเผยแพร่นโยบาย จึงให้ไนติงเกลกับแอ็กเซียไปยังเมืองป้อมปราการกับตนด้วย เพื่อสืบคดีแต่ในระหว่างสืบไลนิ่งและเมซี่ที่ควรจะเป็นองครักษ์ของโรแลนด์กับออกมาช่วยจับคนร้ายด้วยความสนใจ จนเมื่อพบคนร้ายจึงรู้ว่าเป็นแผนที่หลอกล่อไนติงเกลให้ออกห่างจากตัวโรแลนด์ ไนติงเกลจึงรีบกลับไปหาโรแลนด์ที่กำลังกล่าวอธิบายนโยบายทันที ก่อนจะพบคนร้ายถูกปืนของโรแลนด์ยิงสังหารไป เพราะยังดีที่ซิเวียที่อยู่ด้วยได้เตือนว่าอีกฝ่ายพกศิลาลงทัณฑ์ของพระเจ้า ไนติงเกลจึงให้โรแลนด์ลงโทษไลนิ่งและเมซี่ที่ละทิ้งหน้าที่ด้วย โรแลนด์จึงลงโทษให้ทั้งสองทำการบ้านเพิ่ม เมื่อตรวจสอบจึงทราบว่าอีกฝ่ายเป็นสายลับของพระราชาวินเบิลดันที่3พ่อโรแลนด์ที่แฝงตัวตามเมืองต่างๆ จึงทราบว่า ทอฟิกเป็นคนส่งมา โรแลนด์จึงตัดสินใจเด็ดขาดเขาจึงบุกโจมตีเมืองหลวงของเกรย์คาสเซิลทันที ใช้เรือเหล็กที่สร้างขึ้นมานำหน้าพุ่งชนกองเรือไม้ที่ขวางแม่น้ำของทอฟิก ก่อนที่จะใช้กองทัพเรือยิงปืนใหญ่ถล่มกำแพง ส่วนเวนดี้ที่อยู่บนบอลลูนกับฮัมมิงเบิร์ดแม่มดที่ทำให้วัตถุไร้น้ำหนักก็ทิ้งระเบิดจากท้องฟ้าภายใต้การนำทางของไลนิ่งและเมซี่จนบุกเข้าไปในเมืองได้ จนสุดท้ายทอฟิกที่ไม่สามารถรับมือได้ตัดสินใจใช้ทางลับใต้ดินนำคนหนีออกไปนอกเมือง แต่พอออกไปกับพบยังกองทหารมากมายรอคอยอยู่